ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME
เอาละครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dragon Quest สาม ใน part ที่ หก แล้วนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราตัด part ไปที่เมืองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกไปตามล่าหาพริกไทยดำกันนะครับผม พริกไทยหรือพริกไทยดำก็ได้มา เราจะ warp กลับไปที่อาเลฮานก่อนนะครับ จากนั้นเราจะเข้าไปในเมือง ขออนุญาตแวะเก็บของก่อน หลังจากที่เราไม่ได้เก็บแวะกลับมาเก็บของเลยที่เราได้กุญแจมาแล้วเนาะ มาเข้าไปในปราสาทกันเลยครับ นิดนึงนิดนึงขอเก็บอะไรที่มันตกหล่นหน่อย ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ตรงนี้จะมีประตูเปิดได้แล้วแล้วก็เข้าไปเก็บหีบเลยครับ อันนี้เป็นคาถา อันนี้เป็นถั่ว strength อันนี้เป็นถั่วความเร็วอ่าถั่ว agility ส่วนตรงนี้เป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบสามเอ้ยยี่สิบแปดแล้วก็เงินอีกสามร้อยหกสิบกว่า โอเคอันนี้เป็นเกาะนะครับ เรียบร้อย จบแค่นี้เราก็เก็บสมบัติในห้องนี้ครบแล้วครับ เดี๋ยวลองไปเปิดประตูคุกดิ เฮ้ยไม่ดีกว่า ผมว่าน่าจะยังเปิดไม่ได้ หรือเปล่าวะ โอเคงั้น warp เลยดีกว่า ผมว่าน่าจะยังไม่ได้เรายังไม่ได้ไปกุญแจประตูคุก โอเคเราจะ warp ไปที่โรมาเลียครับ โรมาเลียก็มีห้องที่เราเปิดได้อยู่นะ แต่ก็ยังมีห้องคุกเหมือนกันที่ยังเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเปิดห้องเล็กๆก่อน มา โอเค แล้วก็ออกซ้ายตรงนี้ ห้องด้านล่างนี่จะเป็นคุกนะ แต่เรายังแบบว่าไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่รู้สึกจะมีนี่นี่ห้องตรงกลางนี่เราเปิดได้ละ ปึ๊บ ตรงนี้จะมีของอยู่นี่ เป็นเหรียญ เหรียญขนาดเล็กอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้นับมานานแล้วไม่รู้ว่าเหรียญเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค วาร์ปมาที่หมู่บ้านนี้ต่อ หมู่บ้านนี้ก็จะมีด้านบนนะที่เรายังไม่ได้เข้านะ จริงประตูล่างเมื่อกี้ก็เข้าได้แต่น่าจะไม่มีอะไรนะครับ โอเค เข้าประตูบานนี้ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นชั้นสองครับ ตรงตู้หนังสือกับตู้ธรรมดานี่ไม่มีอะไร ตู้หนังสือมีสำเนาของดูสิไม่มีกางเกงมา อ่า โอเค ดูสิไม่มีกางเกงนะ แล้วก็อันนี้ อ่า เหรียญมินิอีกหนึ่งอัน ตกตรงนี้ จากนั้นก็น่าจะหมดภารกิจกับหมู่บ้านนี้แล้วนะ เราจะทำการเดินขึ้นขวาบนครับ ไปที่ถ้ำด้านขวาบนเพื่อที่จะทะลุไปอีกทวีปหนึ่งด้านขวาเห็นไหม มา ก่อนอื่นเราต้องไปหาคนแคะก่อนครับ ที่ไอพระราชาให้จดหมายเรามาว่าเอาไปให้มันเพื่อเปิดทางให้เรา จากนั้นเราก็จะไปยังทวีปใหม่ได้นะครับ มาเดินขึ้นไปด้านบนครับ แต่ก่อนที่จะไปหาคนแคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ่อน้ำก่อน อ่า เก็บของในบ่อน้ำก่อน มาลงมา ตรงนี้จะมีของซ่อนอยู่ อ่า ตรงนี้ ทัวร์ไลฟ์ อ่า เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ขึ้นด้านบน ก่อนอื่นก็เก็บของก่อนครับ หีบสมบัติสองหีบที่อยู่ด้านข้าง ขโมยของก่อนแล้วค่อยคุย อันนี้ก็น่าจะเป็นกางเกงป่ะ กางเกงฝึกหัด แล้วก็ของกากาอีกแล้ว โอเค คุยได้ ข้าคือนอร์ดี้คนแคะ เจ้าต้องการอะไรจากข้างั้นเหรอ ถ้าไม่มีธุระก็ออกไปซะ อ่า ไล่เลยว่ะ แหม ใจเย็นเด้ ผมมีราชโองการมา จัดไปครับ กดใช้เลยต่อหน้ามัน ยูส ไซตาได้อ่านราชโองการออกมาแบบเสียงดัง นอร์ดี้สหายข้า ข้าหวังว่าจดหมายฉบับนี้จะส่งถึงท่านโดยสวัสดิภาพนะ ข้าขอร้องเจ้าทีนะ ได้โปรดนำพาจด อ่า ผู้ถือจดหมายนี้ไปยังผ่านพ้นหุบเขานี้ไปทีแบบปลอดภัย ด้วยความนับถือจากข้าผู้เป็นเพื่อนและก็ผู้ที่ชื่นชมท่านมาเสมอ ปอโตกัสเล็ก ก็คือราชานะครับ อ่า เจ้าอยากมุ่งไปยังทิศตะวันออกสินะ ใช่แล้วล่ะ อืม เพราะมันเป็นคำสั่งของราชวงศ์แล้วก็เขาก็อุตส่าห์ขอร้องข้ามานะ เอาละตามข้ามาสิ จัดไปครับ คนแคะนำทางให้ มันจะเปิดทางให้เราไปยังทวีปใหม่ได้ครับ เป็นคนแคะที่มีความสามารถและก็พลังที่มหาศาล โอเค เดินตามไปเลย ตรงนี้ ว้า รอตรงนั้นแป๊บนะ ไม่ต่อย เรียบร้อยครับ ทางทะลุไปอีกฝั่งได้ เอาละ ไปได้เลย นี่คือทางมุ่งไปสู่ทิศตะวันออก โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็สามารถเดินทางไปต่อได้ละ เข้าไปได้เลย นี่คือทางมุ่งสู่ทิศตะวันออกพูดเหมือนเดิม โอเค อ้อมมาทางนี้ครับ นี่ทีนี้ก็ทะลุอีกฝั่งละ แล้วก็เดินออกไปเลยครับ ไม่มีอะไรละ โอเค จากนั้นเราจะทำการเดินเลาะลงด้านล่างนะครับ จากจุดนี้ไป ตรงด้านล่างจะมีหมู่บ้านอยู่ครับ monster ก็เป็นอีกระดับหนึ่งแล้วนะ ระวังให้ดีด้วยนะ เตือนไว้ก่อน นี่เข้าหมู่บ้านไปเลย โอเค เดี๋ยวเราสำรวจแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นโบสถ์ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาบ้านด้านขวา อ้าว อันนี้เป็นโรงแรม โอเค เข้าโรงแรมไป โรงแรมมีของให้โดนิดหน่อย ไหนลองดูซิ มีอะไรดีๆบ้าง เริ่มจากห้องด้านในก่อน เหรียญครับ โอเค ได้หนึ่งเหรียญ ไม่แย่ ไม่แย่ แล้วก็ห้องฝั่งนี้ล่ะ ห้องฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย จากนั้นก็ออกโรงแรมไปเลย สำรวจก่อน สำรวจก่อน อ้าว ตรงนี้มีไหว่ะ กดมาเป็นไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ลิ้นชัก ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอ้ย บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย มีทั้งสองที่เนี่ย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ โอเค แล้วก็ ไหนดูซิ นามัสเต ยินดีต้อนรับสู่บาฮาราตะ ท่านนักเดินทาง เป็นหมู่บ้านบาฮาราตะนะครับผม พริกไทยดำกันเหรอ ลุงเจ้าของร้านที่อยู่ในซอยตรงนั้นน่าจะ อ่า มีเครื่องเทศขายนะ ลองไปดูสิ อ่า ยินดีต้อนรับ อ่า โอเค มันก็ขายของของมันไปนะครับ มันก็ให้ข้อมูลเราอยู่ โอเค ยังไม่ซื้ออะไรแล้วกันวะ หรือว่าซื้อดีวะ เดี๋ยวดูมันนะ โอ้ คาถานี้แรงครับ อ๋อ แต่ แต่คาถานี้ถ้าเราใช้เนี่ย เวลาตีหนึ่งครั้ง เอส พี เราจะลดนะ มันใช้ เอส พี ในการตี เพราะฉะนั้นก็ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเปลือง เอส พี หน่อย เอาไว้ฟาร์มก็ได้อยู่ เพิ่มพลังโจมตีมาตั้ง สามสิบเนี่ย จัดว่าแจ่มเลย โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มา ต่อไปก็เดินลงมาด้านล่างครับ นี่คือร้านที่มันบอก ไหนดูดิ ข้ามาที่นี่เพื่อซื้อพริกไทยดำ แต่ลูกสาวของ อ่า ของเจ้าของร้านเนี่ยมันก็โดนลักพาตัวไปนะ น่ารำคาญจริงเลย ลูกสาวโดนลักพาตัวนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้มา เดี๋ยวๆๆ ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ไงชั้นสองมีของ ขอเก็บหน่อยนะ ว่างเปล่า โอเค อันนี้ได้นิดนึงอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ ของหมู่บ้านนี่เราเจอคุณตาอยู่คุยกับคุณตาซะ มา โอ้ ท่านนักเดินทางผู้กล้า โปรดฟังเรื่องราวอันแสนสาหัสของข้าทีนะ หลานสาวที่แสนสวยของคนสำคัญของข้า อ่า ทานายาเนี่ย ถูกพาผู้คนชั่วพาตัวไป ส่วนหนุ่มที่อยู่ข้างๆนี่มีนามว่าโกปาล โกปาล เป็นคู่หมั้นของเธอน่ะ เขาวางแผนจะแต่งงานกันแล้วก็มารับช่วงต่อจากข้า มาทำ มาทำร้านขายของแทน ดูเหมือนว่าท่านจะแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมาก ได้โปรดช่วยนาทยาที ไม่นะท่านลุง ข้าจะเป็นคนช่วยนางเอง ข้าจะปกป้องอ่าถ้าข้าปกป้องนางไม่ได้เนี่ย ข้าก็จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวได้ไงกัน นางคิดว่าเราเป็นคนขี้ขลาดนะสิ นางจะคิดว่าเราเป็นคนขี้ขลาดนะสิ นอกจากนี้เราจะเอาปัญหาของเรามาฝากกับนักเดินทางที่ไม่รู้จักไม่ได้หรอกนะ ได้โปรดอยู่ที่นี่แหละ นาทียาที่รักของข้า ข้าจะไปช่วยเขาเอง เอาละ ไปละ แม่โกเปา ไอ้นี่แม่งไม่ฟังอะไรเลย ได้ เราก็ตามมันไปครับ เพราะถ้าแบบช่วยหลานสาวมาไม่ได้ เราก็จะไม่ได้พริกไทยที่เราต้องการ โอเค เดี๋ยวต้องขึ้นไปที่ถ้ำบริเวณขวาบนนะครับ ก็ข้ามสะพานไป แล้วก็เข้าถ้ำไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค ในถ้ำนี้จะเป็นรังโจรนะครับ แล้วก็แอบคล้ายๆทางวงกตนิดนึง ก่อนอื่นเราจะขึ้นด้านบนก่อนเลยนะ นี่ ตรงนี้จะมีหีบสองอัน เก็บแค่หีบขวานะครับ อันบนรู้สึกจะเป็นกับดัก มันจะมีหีบเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีกับดักปนกับของที่เป็นของเราจริงๆนะ อันนี้รู้สึกจะเก็บได้ อ่ะ เก็บไป อุ้ย กดไม่ไป โทษที โทษที โอเค เหรียญ เรียบร้อย แล้วก็ไปซ้ายต่อครับ ตรงนี้รู้สึกจะเก็บได้กล่องหนึ่งนะ น่าจะเป็นกล่องด้านบน หนึ่งร้อยกว่าบาท โอเค ถูกต้อง อันอีกอันนึงไม่ได้นะครับ แล้วก็จากนี้ก็ลงล่างเลยครับ ลงล่างให้สุด อ่า ผ่านทหารตรงนี้ไป แล้วก็ลงอีก ตรงนี้เปิดประตู แล้วก็เลี้ยวซ้ายก่อนครับ ตรงนี้จะมีหีบหนึ่งอัน เก็บมาเป็นถั่วครับ โอเค แล้วก็ออกขวาไป จนกว่าจะเจอบันไดครับ อ่า นี่เรียบร้อย ขึ้นบันไดไปเลย ตรงนี้รู้สึกว่าเราจะต้องไปทางด้านซ้ายสุดก่อน อ่า ซ้ายสุด นี่ อันนี้เป็นคลังสมบัติเลย อันนี้เก็บได้ทุกอันนะครับ ถั่วความเร็ว ถั่ว wisdom อันนี้ถุงนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นถั่ว strength อีกอันนึงเป็นถั่วพลังชีวิต ก็คือถั่วหมดเลย สี่ สี่กล่องนี้ จัดว่าแจ่ม แล้วก็เดินลงล่างไปเลยครับ ทีนี้เราก็จะถึงรังโจรแล้วแหละ เติมเลือดให้พร้อมนะครับ ด้วยความห่วงใย โอเค เดินลงไปเลยครับ นี่ ไงมีธุระอะไร อ้อ เจ้าจะมาเข้าร่วมแก๊งของเราอย่างนั้นเหรอ ใครจะเข้าร่วมแก๊งกับมึงไม่ ดี ถ้างั้นเราคงไม่ต้องเกรงใจแล้วสินะ เข้ามาเลย เอาละวะ ลุมสี่ลุมสาม เอ้ย ไม่ดิ เราก็สี่นี่หว่า สี่ต่อสี่มา จัดไป พอเข้ามาสู้ปุ๊บ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ รูปลักษณ์มันกลายเป็นแบบชุดทหารแบบนี้เฉยเลย ตอนดูข้างนอกเป็นชุดโจร เออ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค รีบจัดการมันซะ แล้วก็ไปช่วยสองคนนั้นมา สรุปไอ้นั่นจะมาช่วยก็กลายเป็นว่าโดนจับไปอีกคนนะ ชีวิตโถ่เอ้ย เห็นไหม ให้เรามาช่วยแต่แรกก็ไม่ต้องเหนื่อยละ ชิวๆไป แต่พวกนี้ก็อึดเหมือนกันนะเนี่ยขนาดผมฟาร์มเลเวลมาระดับหนึ่งละ ยังเอามันไม่ลง โอเคค่อยๆจัดการไปแล้วกันไม่ต้องรีบครับ หัวบูมแมลง โอเคตายไปหนึ่งละแสดงว่าไอ้ที่เหลือก็ใกล้ตายเหมือนกันแหละผมว่า เจอพายุ อืมสิบสิบสองยี่สิบสี่ สายตาฟันอีกหนึ่งไม่ตายว่ะโอ้ย แสดงว่าตัวที่ชนลี่ตีนี่คือ damage ชนลี่เยอะมาก โอเคตัวแรกตาย ตัวสองตัวสามยัง ชนลี่ซ้ำอีกทีหนึ่งตายอีกหนึ่ง ชนลี่นี่ damage หลักเลย ผมคิดว่าผมคงไม่เปลี่ยนอาชีพกังฟูละคงจะเป็นกังฟูยืนยาวไปเลย แต่ไอโจรกับนักบวชเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อันนั้นให้ได้เป็นเสกให้ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะนักบุญเออประมาณนั้นให้ได้หมดทุกคน สองคนนี้จะเป็นตัว support บวกพลังเวทไปเลย โอเคนี่เห็นไหมสุดท้ายมันก็มาโดนจับโธ่ ได้โปรดละมีคันโยกอยู่ตรงผนังนั่นเปิดประตูนี้ที ดึงมันเร็วเข้าโอเคโหแม่งใจร้อนด้วยแหมมึงก็รีบมาแล้วก็มาโดนจับปะโถให้เรามาช่วยยังมาหัวร้อนใส่เราอีกอ่ะเปิด จัดไปครับเปิดทีสองบานเลย โอ้นาทยาที่รักที่งดงามที่สุดของข้า ไม่สนใจกูด้วยนะไอเวน อุตส่าห์มาช่วยแม่ช่างมันครับเข้าไปเก็บของข้างในก่อน ตรงพื้นจะมีถั่วถั่วลัก ถั่วแห่งโชคลาง มา โอ้โกเปาที่รักของข้าในสุดเราก็ได้กลับบ้านด้วยกันสักทีนะ โอ้ที่รักเราไปกันเถอะไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย แหมทำเสียงลอย ขอบคุณนะท่านท่านฮีโร่ผู้กล้าหาญ ไอเวนโกเปาแม่งก็ไม่ขอบคุณกูสักนิดเลยกูสามาช่วย แหมทำเป็นจะแอคหล่อมาช่วยเองสุดท้ายโดนจับด้วย <laughs> แล้วเรามาช่วยก็ไม่ขอบคุณเรานะแต่แฟนมันขอบคุณเราอ่ะก็อภัยให้แล้วกันนะ ถือว่า ไม่เป็นไร เราทำดีครับไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องหวังคำขอบคุณ เดี๋ยวความดีของเราจะประจักษ์เองอย่างเช่นคนดูเนี่ยเห็นแล้วว่าเราทำดีนะครับนี่เฮ้ย เอาครับมันยังไม่จบ <laughs> เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าหนีไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ มาแล้ววะ เจ็ดเคไอ้พวกโจรแก๊งเดิมที่เราปล่อยไปโอ้ข้าจำไม่ได้นะว่าข้าลักพาตัวเจ้ามาด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะนี่เจ้าอีกแล้วเหรอ เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอกครั้งนี้เนี่ยข้าจะไม่แพ้ไปครั้งที่สองแน่งอแน่ใจเหรอ กูสาปล่อยไป ยังกลับมาทำช่วยอีกเดี๋ยวมึงเจอกู แต่รู้สึกรอบนี้มันจะเก่งกว่าเดิมนะ โรบินฮูดแต่ตอนนี้เป็นตัวสีม่วงว่ะ น่าจะอึดขึ้นเราเน้นไปที่ตัวหลักเลยครับไอ้พวกลูกน้องมันเดี๋ยวค่อยเก็บ เน้นไปที่ตัวหัวหน้ามัน จัดไปจัดไป โอ้ยดูมันหวด มันก็หวดพอสมควรนะแต่ก็น่าจะสู้เราไม่ได้ ดูจากทรงละ ไม่ใช้ดีกว่าตีธรรมดาแล้วกันตอนแรกว่าจะใช้เวทว่ะไม่ดีกว่า ช่วยกันหวดผมว่ามันน่าจะไม่ถึกมากขนาดนั้น หรือเปล่า โอ้ยแต่ไนท์ตีแรงมากสี่สิบห้า สี่สิบห้า สมแล้วที่เราอุตส่าห์ไปเอากรงเล็บมานะ เดี๋ยวช่วงท้ายมันน่าจะแสดงผลยิ่งกว่านี้อีกน่าจะแรงยิ่งขึ้นกว่านี้อีก เป็นกรงเล็บที่น่าจะโหดที่สุดแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ที่ผมไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพ กังฟูอ่ะที่ผมคิดไว้นะก็เพราะว่าเสียดายกรงเล็บนี่แหละ ก็ให้มันเป็นกรงเล็บต่อไปเลยแล้วกันน่าจะหวดแรงอยู่ไม่มีปัญหา ถ้าเรามีนักบุญอีกสองตัวก็จบละเป็นได้ทั้ง support เป็นได้ทั้งโจมตี แล้วก็มีผู้กล้าโอ้โหทีมเป็นทีม perfect ละ อีกคนนึงเป็นกังฟูไว้ต่อยล้วนๆเฮ้ยมันอึดนะเนี่ยตีไปหลาย turn แล้วยังไม่ตายเลย เอาฮิวก่อนฮิวให้หนิงก่อนครับหนิงเหลือเลือดห้าสิบละ อุ้ยโดนใครไปนะโดนไซตาอุ้ยมันเล่นไซตาต่อฮิวก่อนฮิวก่อน เฮ้ยไม่ยังไม่ตายเหรอ อึดนะเนี่ยผมว่าเลือดเกินห้าร้อยนะ เกินแน่ๆ damage ขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวเราฮิวต่อ สลับหนิงมาฮิวละแล้วก็ให้พวกที่เหลือโจมตีครับ สี่สิบสี่ ดูดิมันยังไม่ตายอ่ะ เลือดเยอะมากเลย ยังอีกโอ้โหสุดว่ะ turn หนึ่งเราโจมตีรวมกันสามตัวสี่ตัวก็ประมาณร้อยแล้วนะนี่ก็หลาย turn แล้วนะ โอเคเปลี่ยนเป็นปุ่มแมลงดีกว่า จะได้ตีพวกลูกน้องไปด้วยในตัว อ้าวตายพอดีแหมกูเปลี่ยนเป็นอาวุธเป็นบูมแมลงปุ๊บตายเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรตายก็ดีละ นี่ก็เหลือแค่พวกลูกกระจอกมัน สองตัว โอเคเสร็จไปอีกหนึ่ง แล้วก็ สลับมาใช้อันเดิมครับเป็นแส้ แส้จะแรงกว่าบูมแมลงนิดหน่อยแต่ว่าแส้โจมตีได้แค่กลุ่มเดียวอย่างที่บอก บูมแมลงตีทั้งสนาม เออตายยังยังอีกเหรอ โอ้ยลูกน้องมันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคตายเรียบร้อย จบข่าวทลายแก๊งโจรได้ครั้งที่สอง อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเนี่ย อุ้ยตีข้าถูกตีจนเลือดไหลไอ้ศัตรูตัวร้ายของข้า ได้โปรดละข้าขอร้องอย่าทำอะไรข้าเลยข้าจะกลับตัวกลับใจให้ดีขึ้นแล้วก็ข้าพูดจริงนะข้าสัญญาปล่อยข้าไปเถอะ คืนนี้มันบังคับให้เราต้องปล่อยนะครับต่อให้เราบอกว่าโนไม่ปล่อยมันไปอะไรเงี้ยจะจัดการมันมันก็ไม่จัดการอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ ผมก็ต้องปล่อยมันไปครับทำอะไรไม่ได้โอเค เชโยโชคดีจริงๆใช่ไหมล่ะทาดา หนีไปอีกละ จริงๆแม่งไม่อยากปล่อยเลยปล่อยไปก็ทำชั่วอีก โอ้ขอบคุณท่านมากนะขอบคุณท่านอีกครั้งนะข้าเป็นหนี้บุญคุณท่านแล้วล่ะตราบชีวิตจะหาไม่ ไปกันเถอะนาทยาในที่สุดเราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะ มันขอบคุณเราแล้วว่ะใช่แล้วล่ะที่รัก ท่านจะต้องกลับมาหาข้าที่บาฮาราตะนะ มาหาพวกเราด้วยล่ะ ลาก่อนผู้มีพระคุณ จัดไป ไป ทีนี้ก็อีแวกออกไปเลยครับ แล้วก็ทำการวาร์ปกลับไปที่หมู่บ้านบาฮาราตะ ซูม เป็นหมู่บ้านแบบเหมือนอินเดียอินเดียอะไรเงี้ย เครื่องเทศประมาณนั้น โอเค ก็ไปที่ร้านครับ ไม่มีอะไรมาก กลับไปที่ร้านของมันเลย แล้วก็คุย นามัสเต อ้าว ยินดีต้อนรับสู่แหล่งรวมเครื่องเทศ นี่ท่านเป็นผู้มีพระคุณของเรานี่นะ นี่ข้าเองโกเปา ข้ารู้สึกเป็นหนี้ท่านมากเลยนะสำหรับทุกสิ่งเนี่ย ท่านมาที่นี่เพื่อตามหาพริกไทยดำใช่ไหม ถูกต้อง ถ้างั้นข้าจะมอบมันให้ท่านฟรีๆเลย นี่คือสิ่งตอบแทนเล็กน้อยนะ ไซตาได้รับพริกไทยดำมาแล้ว เยี่ยม ที่เราตามหาอยู่ เดินทางปลอดภัยนะครับท่านผู้มีพระคุณ ถ้าท่านคิดจะไปที่โบสถ์ออลเทรดแล้วก็ต้องโบสถ์บอกว่าโบสถ์นี้มันตั้งอยู่ทางเหนือของภูเขาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวโบสถ์นี้คือโบสถ์ที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทีหลังแล้วกัน เราจะวาร์ปเอาพริกไทยไปส่งก่อน ตรงนี้ครับ กลับไปหาราชาเลย เราได้พริกไทยดำมาละ พระราชาแม่งอะไรวะ พริกไทยดำมีคุณค่าขนาดแลกเรือได้ลำนึงเลยนะ <laughs> นี่แม่งคุณค่าสูงมาก อ้าว ท่านไซตาไม่ใช่เหรอ ภารกิจที่ข้ามอบหมายให้ท่านไปทางตะวันออกน่ะ แล้วนำพริกไทยดำกลับมาน่ะ มันเป็นไงบ้าง โอ้โห งั้นเหรอ ข้าคิดว่าท่านจะทำภารกิจล้มเหลวซะอีกนะเนี่ย ยอดเลย ดูเหมือนจะไม่เป็นแบบนั้น อ่า พริกไทยดำสนิท รสจัดจ้าน ล้ำสิ่งล้ำค่าจากแดนตะวันออก ท่านทำได้ยอดมากไซตา ทำได้ดีจริงๆ ข้าไม่สงสัยแล้วว่าท่านผ่านการเดินทางที่แสนอันตรายมาได้ยังไงน่ะ ความกล้าหาญเช่นนี้แหละที่มันอยู่ในตัวของวีรบุรุษที่แท้จริงน่ะ อย่าให้ใครบอกว่าข้าไม่รักษาคำพูดล่ะ เรือนี่เป็นของท่านแล้ว ออกไปเถอะ เรือจอดรอท่านอยู่ที่นั่นแล้ว โอเค พริกไทยดำแลกแลกกับเรือลำหนึ่ง <laughs> สุดยอด โอเค มา เราก็ได้เรือแล้วนะครับ หลังจากที่ตามหาพริกไทยดำมานาน แต่ว่าเราจะมาล่องเรือกันใน part หน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย